สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนปัจจุบันด้านกีฬาฟุตบอลนะครับอ่ะมาคุยหลังเกมแล้วก็ตัดเกรด นักเตะของลิเวอร์พูล สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงรวมถึงตัวสำรองนะครับในเกม เอฟเอคัพรอบ ห้า หรือว่ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับที่จบลงไป เมื่อสักครู่ใหญ่ๆนี่เองนะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับนอริชซิตี้ก็เป็นฝั่งของ หงแดงเจ้าบ้านนะครับที่เฉือนเอาชนะนอริชไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ตามคาดนะครับคลิปเมื่อวานเย็นแอดมินฟันธงไปก็ประมาณนั้นแหละครับเดาสกอร์ว่าความห่างมันไม่น่าจะเกิน สอง ลูกนะครับ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง ประมาณนี้เพราะว่า คาดการณ์ว่าจะมีการ rotation เยอะ แต่ก็ พอมาถึงเวลาแข่งขันจริงๆเนี่ยนะครับมันก็กลายเป็นว่า ก็ rotation เยอะจริงนะครับเยอะกว่าที่คาดการเอาไว้นะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับประกอบไปด้วย ผู้รักษาประตูนะครับใช้มือหนึ่งอย่างอาริซอนเบเกอร์ กองหลังนะครับเปลี่ยนยกแผงเลยนะครับอิบราฮิมาโกนาเต้จับคู่เซนเตอร์ฮาฟกับโจโกเมสนะครับซ้ายเป็นซิมิกาสทางขวาเป็นเจมส์มิลเนอร์ กองกลางใช้จอร์แดนเฮนเดอร์สันเป็นตัวตัดเกมนะครับ แล้วก็ box to box อีกสองคนทางซ้ายเป็นเคอร์ติสโจนส์ทางขวาเป็นอเล็กซ์ออกเลตเชมเบอร์เลนนะครับ ข้างหน้า ก็ไม่ได้ผิดคาดเยอะนะครับทางซ้ายเป็น ดีโกโชต้านะครับตรงกลางเป็นโอริกี้ทางขวาเป็นมินามิโนะนี่คือ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูล โดยซุ้มมานั่งสำรองเนี่ยนะครับไม่มีชื่อของฟันไดซาร่าเทรนอาโนและก็ฟาบินโยรวมถึงคีวินคีเลเฮอร์ที่ได้พักแบบเต็มๆนะครับที่เหลือก็ทยอยทยอยถูกส่งลงมาโดยเฉพาะซาดิโอมาเน่กับหลุยส์ดิอาสนะครับที่มาลงเล่นช่วงประมาณสักเกือบเกือบสิบนาทีสุดท้าย เรียกว่าส่งลงมาขู่นะครับส่งมาส่งลงมาขู่นอริชเพราะว่าโดนยิงประตูตีไข่แตกนาทีที่เจ็ดสิบหก สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลนะครับมันก็ คือถ้าดูจากการเปลี่ยนนะครับ ถือผมถือว่าเปลี่ยนสิบตำแหน่งเลยนะครับจากเกมนัดชิงกับเชลซี ก็คือมีแค่จอร์แดนเฮนเดอร์สันคนเดียวที่ได้ลง ที่เหลือนี่คือพวกตัวสำรองแล้วก็คนที่ไม่ได้ลงในเกมกับเชลซีทั้งนั้นเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกตัวสำรองคนอื่นๆหรือแม้กระทั่ง พวกดาวรุ่งที่กลับมามีชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ สองประตูของลิเวอร์พูลเกิดขึ้นจากทาคุมิมินามิโนะนะครับลูกแรกเนี่ยนาทีที่ยี่สิบเจ็ด บอลเปิดจากด้านข้างมาน่าจะเป็นซิมิกัสนะครับแล้วก็เป็น โอริกี้ที่จับบอลหนึ่งจังหวะ ปากประตูเลยน่าจะในกรอบหกหลาเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ตอกส้นให้กับมินามิโนะซัดจ่อๆเข้าไปให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำ ก่อนที่นะครับ ลิเวอร์พูลจะได้น่าจะเป็นประตูที่มาจากลูก ตั้งเตะอีกแล้วนะครับน่าจะเป็นเตะมุม ทางด้านซ้ายเปิดมาผู้เล่นของไม่ไม่แน่ใจว่าเตะมุมหรือฟรีคิกผมจำผิดขออภัยด้วย เปิดมาจากกราบซ้ายจากจากทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับ กองหลังของนอริชเนี่ยโหม่งสกัดมาไม่ดีนะแล้วก็มาเข้าทางมินามิโนะ ทางด้านเสาไกลก็ยิงยัด แทบจะเบียดเบียดเสาเบียดสามเหลี่ยมเสาแรกเข้าไปเลยนะครับผ่านมือทีมครูเข้าไป นาทีที่สามสิบเก้าก็เท่ากับครึ่งแรกของลิเวอร์พูลเนี่ย จบ สองศูนย์ แบบ สบายๆนะครับ นอริชเองก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นเยอะเหมือนกันแม้ว่าในแดนหน้าจะวางติโมปุกกี้ค้ำแล้วก็มีโอกาสหลุดไปยิงครั้งหนึ่งแต่ก็ยิงไม่ตรงกรอบซึ่งจบ สี่สิบห้า ทีแรกนอริชยิงไม่เข้ากรอบนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยยิงเข้ากรอบไปสองครั้งแล้วก็เป็นสองประตู แต่พอลงมาครึ่งหลังเนี่ยลิเวอร์พูลมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นไปคนหนึ่งนะครับ เจ เค ให้ เจ้าจุกนะครับฮาวิเอลเลียตลงมาเล่นแทนเคอร์ติสโจนส์ไม่แน่ใจว่ามีปัญหาการบาดเจ็บหรือเปล่าเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยโดนมีจังหวะปะทะแล้วปากแตกนะครับสำหรับเคอร์ติสโจนส์ เจ เค ก็เปลี่ยนออก แต่ก็ไม่น่าจะรุนแรงอะไรมากนะครับฮาวิเอลเลียตลงมา เอ่อ โอกาสของลิเวอร์พูลก็มีโอกาสที่จะได้ประตูขึ้นนำอยู่บ้างนะครับออกเลตแชมเบอร์เลนก็ยิงเช็ดโคนเสาไป นะครับหลังจากครึ่งแรกเคอร์ติสโจนก็ได้ปั่นไปหนหนึ่งเช็ดคานออกไปนะครับ แต่ครึ่งหลังเนี่ยลิเวอร์พูลยิงเข้ากรอบอีกแค่สองครั้ง แต่มันก็เป็นจังหวะที่ไม่ได้ทำอันตรายอะไรกับทีมครูผู้รักษาประตูของนอริชมากมายนัก นะครับ จนมาถึงนาทีที่เจ็ดสิบหกเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นการเสียสมาธิของผู้เล่น ถือว่าเป็นผู้เล่นสำรองของลิเวอร์พูลน่ะเสียสมาธิยังไงลิเวอร์พูลเคาะบอลเซตบอลอยู่ นอริชแย่งบอลไม่ได้เลย แต่พอลิเวอร์พูลถ่ายบอลมาทางด้านขวาเตรียมที่จะขึ้นบอลนะครับ เป็นฮาวิเอเรียต ใครล่ะ มินเนอร์ อะไรพวกเนี้ยมินามิโนะพวกเนี้ย นะครับพอจะขึ้นบอลแล้ว โดนนอริชตัดได้ เขาก็จ่ายขึ้นมาเร็วในพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษ โกนาเต้เนี่ยขยับสูงขึ้นมาไล่ครับขึ้นมาประกบตัวที่จะได้บอลแล้วแล้วไล่ไม่จน ก็บอลก็ถูกถ่ายไปที่หมายเลขเจ็ดชื่อรุปรุปรุปนะครับชื่อหน้าจำไม่ได้แล้ว รุปเขาก็เลี้ยงจี้เข้าไปหาแล้วมีโกนาเต้ปรีเข้ามาบังเออขออภัยครับโจโคเมสปรีเข้ามาบัง ก็ ยิงนอกกรอบเลย โกเมสก็ได้แต่เอียงตัวบล็อกเอียงตัวบังแต่ว่า มันมุมมันค่อนข้างกว้างคือแทบจะตรงกลางประตูเขาก็เลือกยิงมุมซ้ายมือของตัวเองนะครับเบียดเสาแรกเข้าไป อลิซอนก็พยายามพุ่งปัดแล้วแต่ก็ไม่ทันเพราะว่ายิงแรงยิงคมมากลูกนี้ต้องให้เครดิตนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับไปปลุกผีแล้วครับนอริชซิตี้มีโอกาสที่จะลุ้น ดีนสมิธก็พยายามที่จะส่งผู้เล่น ตัวสำรองคนอื่นๆลงมาเสริมนะครับเพื่อคุกคามลิเวอร์พูลให้มากขึ้น จนมาถึงช่วงสิบนาที สุดท้ายของครึ่งแรกนะครับ ทางด้านของ เจ เค ก็ต้องเปลี่ยนหลุยส์ ดิอาซ ซาดิโอมาเน่นะครับเอาอย่างที่ผมบอกไว้เมื่อตอนต้นว่าเหมือนส่งลงมาขู่ ไม่งั้นแล้วเนี่ยอาจจะต้องถึงขั้นยืดเยื้อเพราะว่า เอฟ เอ คัพรอบห้าเนี่ยไม่มี replay นะครับถ้าเสมอในเก้าสิบนาทีก็ต่อเวลา ถ้ายังเสมอก็ซัดจุดโทษเพื่อหาทีมเข้ารอบไม่มี replay เพราะว่า ทางฝ่ายจัดการแข่งขันก็ต้องการลดโปรแกรม นะครับอ่ะจบเกมก็เป็นลิเวอร์พูลที่เอาชนะนอริชซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง นะครับเข้ารอบแปดทีม ไปตามพวกแมนซิตี้ คริสตัลพาเลซมิดเดิลสโบรที่ชนะสเปอร์เมื่อวานนะครับ รวมถึงเชลซีที่ทำตัวเองเหนื่อยนะครับโดนลูตันทาว นำสองครั้งสองครา สุดท้ายก็มายิงแซงจากโรเมลูลูกากูชนะไป สามสอง ก็เข้ารอบตามกันไปรวมถึงเซาท์แฮมป์ตัน ที่เปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปได้สามประตูต่อหนึ่งก็เท่ากับ เอฟเอคัพเนี่ยเหลืออีกสองคู่นะครับคืนวันพรุ่งนี้ตีสามสิบห้าทีเอเวอร์ตันเจอบอร์แฮมบูธทีมนู่นน่ะระดับนอกลีกดิวิชั่นห้านู่นเลยนะครับแล้วก็ อีกหนึ่งคู่นี้จะไปเล่นคืนวันจันทร์หน้านะครับเป็น Nottingham Forest กับ Huddersfield Town จบคู่เอเวอร์ตันกับบอร์แฮมบูธวันพรุ่งนี้ก็น่าจะจับสลากประกบคู่รอบแปดนะครับไม่แน่ใจว่าจะไขว้รอบรองด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็ต้องไปรอลุ้นดูเนาะ นั่นคือบทสรุปของ ลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้นะครับ เพราะนั้นตัดเกรด ไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะครับเพราะว่ามันมีการ rotation แล้วก็เจอทีมอย่างนอริชซิตี้ก็ต้องไปเน้นเอาในเรื่องของ สถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกเพื่อลุ้นหนีตกชั้นมากกว่าที่จะมาทุ่มเททุกอย่างกับถ้วย เอฟเอคัพเมื่อเล่นไปแล้วมันไม่เป็นใจมาเข้าทางลิเวอร์พูล จากประตูสองลูกของ มินามิโนะที่เหมาคนเดียวเนี่ย ก็ ทำให้ดีนสมิธ ก็ต้องพยายาม play safe นะครับมีการเปลี่ยนตัวติโมบุกกี้พวกราชิก้าพวกอะไรเนี่ยตัวหลักๆออกไปพักสลับเอาตัวสำรองลงมานะครับเพื่อที่จะให้แรงไปบดกับเบรนท์ฟอร์ด ในสุดสัปดาห์นี้ที่นอริชจะไปเจอเบรนท์ฟอร์ดก็ถือว่าเป็นทีมหนีตายทั้งคู่นะครับ นั้นไปตัดเกรดกันหน่อยสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลก่อนเลยนะครับอาริซอนเนี่ยผมให้ แหมมันเกือบจะ clean sheet อยู่แล้วเนาะภาพรวมก็แทบไม่ได้เซฟเลยครับลูกยิงเข้ากรอบของนอริชซิตี้คือ ก็เป็นประตูไปแล้วอีกลูกหนึ่งก็อาริซอนก็รับเข้าซองนะครับ เพราะนั้นเอาไปสัก หกจุดห้า แล้วกันสำหรับอาริซอนนะครับ กองหลังนะครับแหมถ้ามัน clean sheet เนี่ยมันก็จะมันก็จะดีกว่านี้นะครับถ้ามัน clean sheet มันก็จะดีกว่านี้พอมันไม่ clean sheet เนี่ยก็ต้องมาดูว่า จังหวะที่เสียประตูตีไข่แตกนั่นก็ทำให้คะแนนของทั้งสองคนหายไปในคู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับ เพราะฉะนั้นโกนาเต้กับโกเมสผมให้ไปสักเจ็ดแล้วกันให้กำลังใจเด็กนะครับให้ไปสักคนละเจ็ดเลยถือว่า ภาพรวมก็โอเคแม้ว่าจะเสียประตูก็ตาม มินเนอร์ตามวัยครับอันนี้ให้ไปเจ็ดเหมือนกันนะครับคอตาซิมิกาสมีส่วนกับประตูแรกนะครับเปิดให้โอริกี้พักและตอกส้นให้มินามิโนะ อันนี้ผมให้ เจ็ดจุดห้า นะครับ กองกลางครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันมีตัดโดนใบเหลืองแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกก็ถือว่าเป็นหัวใจในแดนกลางของลิเวอร์พูลในเกมนี้นะครับในช่วงที่เขายังอยู่ในสนาม แต่พอโดนถอดออกไปก็เอาเทเลอร์มอร์ตันลงมาเกมก็เริ่ม drop ลงไปค่อนข้างเยอะนะครับให้นอริชมีโอกาสมากขึ้น แล้วกัปตันเฮนโดก็ให้ไป เจ็ดจุดห้า เช่นกันนะครับออกเลตเชมเบอร์เลนผมให้ ห้าจุดห้า แม้ว่าเขาจะมีโอกาสยิงเช็ดโคนเสาในครึ่งหลังก็ตามแต่ภาพรวม ถือว่าสอบตกอีกหนึ่งนัดสำหรับเชมเบอร์เลนกับการเจอทีมระดับนอริชซิตี้นะครับ ส่วนเคอร์ติสโจนส์พยายามปั้นเกมแล้วเล่นได้ครึ่งเดียวนะครับก็เอาไปหกนะครับมีจังหวะยิงเช็ดคานด้วยในครึ่งแรก ข้างหน้า นะครับ ดิวอกโอริกี้ได้หนึ่งแอสซิสต์โอกาสยิงแทบไม่มีเลยนะครับก็เอาไป เจ็ดแล้วกันในฐานะที่ทำแอสซิสต์ส่วนดิโก้โจต้ามีโอกาสยิง อยู่บ้างนะครับแล้วก็มีโอกาสได้บอลในเขตโทษเหมือนกันแต่จังหวะพักบอลไปกับบอลรู้สึกว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีแล้วก็มีโดนเสียใบเหลืองด้วยนะครับเพราะนั้นเอาไปแค่ หกจุดห้า พอสำหรับดิโก้โจต้าและโดนเปลี่ยนออกด้วยนะครับ มินามิโนะครับผมให้เป็น Man of the Match ในเกมนี้ผมให้ไปแปดเนื่องจากนะครับตัวเขาเองเนี่ยไม่ค่อยได้เล่น เอ่อเป็นตัวจริงสักเท่าไหร่นะครับแม้ว่าในฟุตบอลคาราบาวครับจะเป็นดาวซัลโวของทีมก็ตาม แต่เมื่อคืนนี้สองประตูที่เขายิงก็ต้องบอกว่าหนึ่งลูกแรกที่ได้ได้รับจากลูกตอกส้นของโอริกี้มาเนี่ยถือว่าอยู่ถูกที่ถูกเวลาสองลูกเก็บตกประตูที่สองของตัวเองและประตู สองศูนย์ ของลิเวอร์พูลคือยิงได้แบบ โคตรมั่นใจนะครับเรียกว่าซัดลูกนั้นหายวาบไปเนี่ยก็ เอาไปแปดแล้วให้เป็น Man of the Match ไปเลยนะครับสำหรับมินามิโนะ ตัวสำรองฮาวิเอเลียต มีส่วนกับประตูตีไข่แตกของนอริชนะครับเพราะนั้นเอาไป สัก ห้าจุดห้า เอาไปสักหกอ่ะเอาไปสักหกฮาวิเอเลียตนะครับเพราะว่ามีจังหวะที่ เติมเกมรุกมีโอกาสไปเล่นเกมรุกเปิดให้โชต้าโมงโล่งๆอ่ะมีการคือมีส่วนร่วมกับเกมพอสมควรนะครับเอาไปสักหก เทเลอร์มอร์ตันเอาไปห้าครับลงมาแทนที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วเป็นช่องว่างเยอะมากไปตัดฟาวล์ไม่แน่ใจว่าโดนใบเหลืองด้วยหรือเปล่านะครับหลุยส์ดีอาร์สลงมาในช่วงไม่ถึงสิบนาทีสุดท้ายนะครับได้ยิงไปสองหน เอ่อยิง ปั่นเฉียดหลุดเสาไปนิดนึงแล้วก็มียิงติดบล็อกนะครับดูจากความพยายามก็เอาไปสักหกเซโรมาเน่ ก็ลงมาพร้อมหลุยส์ดีอาร์สแต่ผมไม่มีคะแนนให้เพราะว่าเขาแทบจะไม่โดนบอลเลยสำหรับซาดิโอมาเน่นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับนี่คือการคุยหลังเกมแล้วก็ตัดเกรดผู้เล่นของลิเวอร์พูลส่วนการจับสลากเดี๋ยวรอลุ้นพรุ่งนี้ว่าจะประกบเจอใครจะชนกับเชลซีอีกไหมจะเจอทีมอย่างมิดเดิลสโบร หรือมีโอกาสที่จะไปเจอพวกเอเวอร์ตันบอยแฮมบูหรือนอตติงแฮมฟอเรสต์ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์หรือเปล่าก็อยู่ที่ดวงแล้วล่ะนะครับอ่าหรือจะเจอยักษ์ชนยักษ์เพราะว่าแมนซิตี้ก็ยังอยู่ ทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับมีแมนซิตี้มีพาเลสมี เซาท์แฮมป์ตันมีเชลซีนะครับที่ที่ยังอยู่ใน list นะครับนี่ยังไม่รวมถึงเอเวอร์ตันที่อาจจะเข้ารอบด้วย นะครับเอาละครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพ่ออุ้ม FootballLife ด้วยนะครับทั้งสองช่องทางนะครับทั้งทาง YouTube นะครับเป็นช่องทางหลักในการ ไลฟ์สดในการพูดคุยทัศนะฟุตบอลนะครับแล้วก็ ในทางเพจ Facebook พ่ออุ้ม FootballLife แล้วก็มีกลุ่มนะครับมีกลุ่มฟุตบอลผมตั้งชื่อขึ้นมาเนี่ยเป็น ฟุตบอลคือชีวิตแต่เดี๋ยวอาจจะไปต้องไปเพิ่มนิดนึงเพราะไม่อยากให้ซ้ำกับกลุ่มอื่นๆเขานะครับเดี๋ยวท่านใดก็ สะดวกเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นี้ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอที่คอมเมนต์แรกนะครับก็กดเข้าไปแล้วก็ไปร่วมเป็นสมาชิกได้เพื่ออีกช่องทางหนึ่งในการพูดคุยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น แฟนทีมไหนเชียร์ทีมอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับการคุยภาษาลูกหนังแลกเปลี่ยนทัศนะรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยแล้วก็มีน้ำใจนักกีฬานะครับพบกันในโอกาสหน้ากับพ่ออุ้ม FootballLife ครับจวดแน่นอนครับพี่น้องสวัสดีครับผม